สวัสดีค่ะสำหรับสามข้อนี้นะคะ ถ้าคุณทำได้ คุณจะเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่คนรอบๆตัวอยากอยู่ใกล้และรักคุณมากอีกด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเป็นคนยิ้มง่ายสำหรับรอยยิ้มของลิซ่านะคะ เป็นรอยยิ้มที่สวยมากๆ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็น่ารักมากๆด้วยเช่นกัน หลายคนบอกว่ารอยยิ้มของลิซ่าคือยิ้มสยาม และแม้ว่าบางครั้งลิซ่าจะเหนื่อยและไม่สบาย แต่เวลาเจอแฟนๆลิซ่าก็ยังยิ้มแย้มเสมอและรอยยิ้มของลิซ่าแสดงถึงความจริงใจ ทำให้ลิซ่ากลายเป็นไอดอลที่มีคนรักมากๆนั่นเอง นั่นเพราะว่ารอยยิ้มที่พิมพ์ใจของลิซ่า และรอยยิ้มที่จริงใจต้องมาจากข้างในจิตใจของเราด้วยนะคะ ข้อที่สองนะคะ ประทับใจเมื่อได้เจอ แฟนๆที่ได้เจอลิซ่านะคะ รับรองว่าต้องประทับใจไม่ลืมแน่นอน และลิซ่าเคยบอกว่าแฟนคลับบางคนเขาอาจมีโอกาสได้ดูศิลปินที่ตัวเองรักแบบใกล้ชิดแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นเวลาขึ้นแสดงทุกครั้งต้องทำให้ดีและเต็มที่ เพื่อให้แฟนคลับประทับใจไม่มีคำว่าผิดหวังและลิซ่าก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ข้อที่สาม รักพวกพ้องของตัวเองสำหรับวง blackpink นั้นขึ้นชื่อเรื่องรักกัน เหมือนที่ลิซ่าเคยบอกว่ารักกันเหมือนคนในครอบครัว ช่วยเหลือซึ่งกันและกันดูแลซึ่งกันและกัน ในสี่สาว blackpink เรียกว่าเป็นสี่สาวที่เข้ากันได้ดีมากๆ แต่ละคนก็คอยช่วยเหลือ support กัน และสำหรับลิซ่าไม่ว่าจะอยู่ใกล้ใครลิซ่าจะทำให้คนคนนั้นยิ้มและมีความสุขเสมอ และนี่นะคะก็คือสามข้อของลิซ่าค่ะว่าคุณสามารถทำแบบลิซ่าได้ รับรองว่าคุณไปที่ไหนก็มีคนรักอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาเจอกันแค่นี้ค่ะ